ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำของตำบลน้ำผุด นี่คือบ้านเขาหลัก หมู่บ้านที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน
จากหมู่บ้านเล็กๆ สู่หมู่บ้านต้นแบบที่ยืนหยัดด้วยตนเองได้อย่างยั่งยืน
บ้านเขาหลักตั้งอยู่ในพื้นที่เขตของตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองตรังประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ไม่ได้ไกลจากตัวเมือง แต่บ้านเขาหลักถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอเมือง เพราะถ้าไปทางทิศตะวันออกเนี่ยจะไปออกจังหวัดพัทลุง ทิศเหนือก็จะไปจังหวัดนคร แต่บ้านเขาหลัก เป็นพื้นที่พิเศษที่มีป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ เดิมทีเนี่ยบ้านเขาหลักเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ อยู่เย็นเป็นสุขรับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ด้วยความร่วมมือของคนในชุมชนทำให้ คนเขาหลัก มีความรักความสามัคคี สามารถอยู่กับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยคิดเรื่องของการต่อยอดจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็น หมู่บ้านท่องเที่ยว โดยพื้นฐานของ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถทำให้คนในชุมชนอยู่กันอย่าง มีความสามัคคีเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการชุมชน หมู่บ้านท่องเที่ยวก็จะใช้คนในชุมชน มาเป็นผู้บริหารจัดการไม่ได้ ทำโดยคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างเดียว แต่สมาชิกทุกคนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมและร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี บ้านเขาหลัก ปกติที่เรานักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นพี่น้องชาวพุทธเราก็จะแวะ วัดภูเขาทองพึ่ง เป็นวัดที่มีพระนอนทรงเชิดมโนราองค์ใหญ่ที่สุด แล้วมีอายุพันกว่าปี ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องในตำบลน้ำผุดและนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ถ้าได้เข้าไปกราบไหว้ถือว่าเป็นสิริมงคลของตัวเอง จากนั้นก็จะเข้าสู่บ้านเขาหลัก บ้านเขาหลัก เราจะมีศูนย์การเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกลุ่มแม่บ้านทำกล้วยหินฉาบซึ่ง โด่งดังไป ไปทั่วประเทศในปัจจุบันมีรสชาติที่อร่อยเป็นการแก้ไขปัญหาของพี่น้องในชุมชนที่เป็นกลุ่มแม่บ้าน หลังจากนั้นก็จะไปกลุ่มเลี้ยงแพะ ซึ่งกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านเขาหลักเนี่ยจริงๆบ้านเขาหลักเราเป็นไทยพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีกลุ่มเลี้ยงแพะซึ่งเราสามารถจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวมุสลิมได้ เรามีกลุ่มเลี้ยงไก่เนื้อดำ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงตอนนี้เราได้รับโอกาสจากมทรศรีวิชัยในเรื่องของการทำ วิจัยสายพันธุ์ไก่ดำบ้านเขาหลัก ตอนนี้กำลังขยายให้กับพี่น้องในชุมชนได้ไปเลี้ยงต่างกลุ่มก็รับซื้อกลับในกิโลละสองร้อยบาทเพื่อมาทำให้อาหารให้กับนักท่องเที่ยวและคณะศึกษาดูงานที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเขาหลัก ส่วนเรื่องของการล่องแก่งถือว่าเป็นไฮไลท์อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ช่วงน้ำเยอะนะครับก็จะทำให้เกิดความสนุกสนานที่สำคัญเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเราจะมีสตาฟก็ดูแลเส้นทางล่องแก่งตลอดสาย นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวบ้านเขาหลักทุกคนก็จะ ได้พบสิ่งที่ สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัธยาศัยไมตรีของพี่น้องชาวบ้านเขาหลักที่เขาคอยต้อนรับคอยเป็นเจ้าภาพที่ดีที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเขาหลัก ท่านที่ยังไม่เคยมา ผมก็อยากเชิญชวนให้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเขาหลัก จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการชุมชน การดูแลในพื้นที่สาธารณประโยชน์ การช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งเรามีพิธีบวชป่าทุกปี เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชน ที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วม และเขาโตขึ้นไปก็จะได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยดูแลหมู่บ้าน ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่สวยงามในบ้านเขาหลัก ได้อยู่คู่กับคนบ้านเขาหลักตลอดไปครับ
ความพอเพียงไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการเติบโตอย่างมั่นคง จากพลังของคนในชุมชน ที่รู้รัก สามัคคี และเดินหน้าพัฒนาด้วยหัวใจเดียวกัน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข บ้านเขาหลัก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง